ค่ะวันนี้นะคะได้มีการอบรมโครงการบทบาทพระสงฆ์กับการสร้างเสริมสุขภาวะทางสังคม โดยมีความร่วมมือจากบ้านวัดและราชการ โดยมีนักปราชญ์และเยาวชน มาจาก 6 อำเภอ 13 ชุมชน ที่ได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ที่วัดบ้านโนนมะเขือ ตำบลกาบิน อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเวลา 2 วันค่ะ
สังคมทุกวัน อยู่กันด้วยความเย็นชา ไม่ใส่ใจ นำพา สิ่งดีๆที่คนอื่นทำ
ค่ะกิจกรรมแรกผู้ที่มาอบรมได้ร่วมกันถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและรับฟังการใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง จากพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดทั้ง4มิติ มิติสุขภาพ มิติด้านจิตใจ มิติด้านสังคมและวัฒนธรรม ได้เรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพ และร่วมกันจุดเทียนอุดมการณ์ค่ะ
คน เรามักเอาอาหารมาเยี่ยมตอนป่วย มักช่วยกันตอนตายแต่กลับให้ร้ายกันตอนเป็น
ผมมีความภูมิใจมากนะครับในส่วนของโครงการบทบาทพระสงฆ์กับการสร้างสุขภาวะสังคม โดยความร่วมมือของบ้านวัดและราชการ หรือบวรนะครับ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อโครงการนี้นะครับ บอกได้เลยว่าประทับใจมากนะครับ แล้วก็มีความเต็มใจจริงใจต่อกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น ที่จะพัฒนาให้วัด หรือศาสนสถานต่างๆนะครับ รวมถึงชุมชนเนี่ย ให้เป็นสถานที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับ แล้วก็ รวมถึงมิติต่างๆในสังคมไม่ว่าจะเป็นมิติด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมวัฒนธรรม และด้านจิตใจนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ได้มีโอกาส นำน้องๆทุกคนนะครับ ที่สายด้านสาธารณสุขเข้ามาร่วมกิจกรรม เพื่อที่จะสามารถไปพัฒนาความรู้ และ มีประสบการณ์ในการทำงานในอนาคตได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ว่าผู้ที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ ให้ลองมาดูสิครับว่า มีความสุขอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมกิจกรรม แห่งนี้นะครับ คือตอนแรกก็ไม่ทราบเลยว่ากิจกรรมแห่งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แต่พอได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้ว รู้สึกว่ากิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้พระสงฆ์เนี่ยได้มีส่วนร่วมในการรักษาสุขภาพ ให้กับประชาชนรวมถึงตัวพระสงฆ์เองครับ ในโครงการแห่งนี้ก็เห็นศักยภาพของพระสงฆ์ที่จะช่วยในการ ช่วยพัฒนาส่งเสริมสุขภาพให้กับ บุคคลที่อยู่ภายรอบวัด รวมถึงตัวพระสงฆ์เองด้วยครับ
สังคมทุกวัน อยู่กันด้วยความเย็นชาไม่ใส่ใจ
การอบรมวิทยากรครูขอก็ดำเนินการผ่านไปได้ด้วยดี ผลที่เกิดขึ้นผู้ที่เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนได้ กิจกรรมหลังจากนี้ วิทยากรครูกอจะร่วมกับวิทยากรครูขอ ในการสร้างเสริมสุขภาวะของคนในชุมชน และพระสงฆ์สามเณรภายในวัด โดยจะมีการเผยแพร่วิธีการดำเนินการ ผ่านทางเพจเครือข่ายบวรคุณธรรมของแต่ละชุมชนค่ะ
คน เรามักเอาอาหารมาเยี่ยมตอนป่วย มักช่วยกันตอนตายแต่กลับให้ร้ายกันตอนเป็น มักเอาความดีมายกย่อง